ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
วันนี้ทางวัดห้วยปลากั้งได้รับความร่วมมือร่วมใจจาก คนในชุมชนห้วยปลากั้งคนในจังหวัดเชียงรายเทศบาลนครเชียงราย ส่วนราชการแล้วก็สื่อมวลชนและอีกทั้งอาสาสมัครทุกแขนงที่ได้มาช่วยกันทำ Big Cleaning Day ให้กับวัดห้วยปลากั้งโดยทำทั้งในอาคารและนอกอาคารอย่างสะอาดก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนและคนในวัดที่รักและหวงแหนวัดและรักและหวงแหนจังหวัดเชียงรายที่ ทุกคน ถ้าต้องการให้ปลอดเชื้อ ฉะนั้นวันนี้ด้วยความปลอดภัยของนักแสวงบุญและนักท่องเที่ยวที่มายังจังหวัดเชียงรายและมากราบไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ อยากให้ทุกคนมาใช้วิถีชีวิตตามเดิมเราก็รู้วิธีป้องกันตัวกันแล้วด้วยการใส่แมสใส่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่สัมผัสที่จะเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรควัดห้วยปลากั้งก็จะอยู่เคียงคู่กับประชาชนคนในจังหวัดเชียงรายและนักแสวงบุญนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดด้วยการ ดูแลอย่างปลอดภัยอีกทั้ง สถานการณ์โควิดทำให้เศรษฐกิจลดลงบ้างทางวัดห้วยปลากั้งซึ่งชำนาญด้านการสังคมสงเคราะห์อยู่แล้วก็จะได้ช่วยประชาชนที่เดือดร้อนด้วยการให้ข้าวปลาอาหารหรือให้ที่พักอาศัยอย่างนี้เป็นต้น
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน